ตั้ม โอ้ยแรงทุบ สวัสดีครับผมแท็บร้อยสี่สิบ G นะครับผม วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดู อ่า ปั้นจั่นนะครับปั้นจั่นทุบอ่าเป็นรถทุบคอนกรีตนะครับ น้ำหนักแรงทุบ หนักเอาการครับ มีสองคันนะ นี่คันนี้ฮะคันนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ อันนี้แรงลูกตุ้มห้าตันนะครับผม แรงกดของลูกตุ้มห้าตันนะคันนี้ โอ้โหทุบแต่ดีเป็นดินสะเทือนเลยฮะ แรงกดหนักมากครับ โอ้โห อ่ะหนักมากเลย ห้าตันได้ฮะ แรงทุบห้าตัน บวกกับ บวกกับความสูงทิ้งลงมาจากที่สูงก็ประมาณแปด เจ็ดตันได้ฮะหกเจ็ดตันได้นะ ดูว่าทุบแต่ละที ทุบแต่ละทีแตกกระจุยเลยครับ ตึ้มโอ้โห แรงทุบหนักมากครับ อ่าแรงทุบหนักมากครับผม พลขับครับโดยอาจารย์กึ่มนะฮะ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับผม อันนี้สามตันครับลูกตุ้มสามตัน บวกกับแรงทิ้งลงก็ประมาณสี่ตันได้ครับ โอ้โหลงเดี๋ยวดีเป็นดินสะเทือนเลยนะครับ ลงหนักมากฮะ อ่าจะทุบ ทุบรอยต่อของคอนกรีตเดิมนะครับเพราะว่า จะไปเชื่อมต่อกับถนนของเอ่อ ที่พวกผมทำแล้วนะด้านในฮะมันเป็นเอ่อ กากยางนะครับใต้สะพานเป็นกากยางเราจะรื้อกากยางออกแล้วก็เทคอนกรีตแล้วก็เราต้องรื้อของเดิมออกด้วยครับรื้อของเดิมออกสองแผงนะ อ่า ถนนจะเส้นนั้นจะทะลุเส้นสามหกนะครับผม จะทะลุไปเส้นสามหกได้นะส่วนมากจะเป็นมีแต่รถใหญ่วิ่งนะครับเพราะว่าวิ่งเข้าอุตสาหกรรม อ่ามาบตาพุดนะ โอ้แรงทุบหนักมากครับ อันนี้คันใหญ่นะ โครงสร้างเหมือนปั้นจั่นนะ แต่ยอมรับว่าทุบหนักมากเลยนะครับ แต่ว่า อาจจะมีทำไปด้วยทำไปด้วยนะครับ ว่าระบบรถจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ คนขับต้องเหนื่อยหน่อยนะ ทุบแตกเยอะเลยนะครับ น้ำมันหมด <laughs> ผมว่าแล้ว <laughs> น้ำมันหมด ก่อนแล้วครับขับโดยจานกันนะครับบอกว่าน้ำมันหมดไปแล้วครับผม น้ำมันหมดว่ะ ไม่ใช่ฮะ ติดไหมครับ คิดว่าน้ำมันหมดไม่ใช่นะ ไม่รู้เกิดจากอะไรฮะ มาได้ไหมฮะ